สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ ในคลิปเนี้ยพิมก็จะมาลองไอเทมหนึ่งนะคะ ลองไปพร้อมๆกันเลยลองแบบทาติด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 กันทุกวันมันเริ่มมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พิมไปกำจัดขนเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกมาเนาะแล้วคือพี่พนักงานอ่ะเขาก็แนะนำนะคะ นอกจากพวกเรื่องแบบกำจัดขนต่างๆอ่ะเขาก็มีเรื่องบำรุงใต้วงแขนของเราแบบเหมือนพิมไปถามเขาว่าเออพวกหนังไก่พวกแบบเรื่องขาวเนียนอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบอะไรช่วยได้ไหมเขาก็เลยแนะนำพิมพ์มาอันนึงนะคะ เป็น Underarm Cream อันนี้กล่องแบบนี้ <laughs> ยังไม่ได้แกะเลย ข้างในอ่ะ ก็อ๋อ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบออร์แกนิกนะ ก็อย่างตามแบบหน้ากล่องเลยนะคะ ที่เขียนว่าเป็น organic ingredient คือที่มันน่าสนใจอ่ะ เพราะว่า <laughs> เขาบอกว่าถ้าสมมติพิมพ์แพ้เขายินดีคืนเงินแบบจำนวนเต็ม แล้วก็ถ้าสมมติพิมพ์ไปตรวจเจอแบบเหมือนว่างแล้วก็ไปตรวจหาสารอันตรายในสิ่งนี้เขาจะคืนเงินให้พิมพ์สิบเท่านะคะ เราก็เลยแบบอืมเดี๋ยวมาลองใช้ก็ได้ เนี่ยคือครีมที่พัฒนามาให้ได้มาตรฐานสำหรับคนท้องเลยนะ คือคนท้องใช้ได้ อืมคือแบบส่วนผสมอ่ะมันจะต้องแบบมีความอ่อนโยนในระดับหนึ่งเลยนะคะ พิมก็จะใช้แทนโรออนเลยนะ คือทาเช้าเย็นไปเลยนะคะ ปกติอ่ะพิมอาจจะชอบแบบใช้ครีมอย่างเงี้ยทารักแร้อยู่แล้วนะ เพราะพิมรู้สึกว่ามันสะดวกนะคะ แล้วก็บีบออกมาเป็นครั้งๆทาเสร็จก็จบ รู้สึกว่ามันสะอาดแบบชอบ จะเป็นกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ไม่ได้กลิ่นแรงมาก เนื้อครีมเขาว่าแอบมีความเบาบางอยู่นะคะ ใสๆแบบข้นนิดหน่อยอืมก็เป็นอย่างหนึ่งที่พิมชอบนะ ชอบแบบกลิ่นหอมบางๆแบบนี้นะคะ มันน่าจะช่วยเรื่องพวกแบบระงับเหงื่อระงับกลิ่นกายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือใช้แทนโรออนเลย ในคลิปนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็เลยจะมาลองน้องคนนี้เขาจะ work ไม่ work ยังไง จะได้เห็นแบบ before กับ after แบบชัดๆนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นวันแรกเนาะ แล้วก็จะถ่ายติดต่อกันไปอีก เจ็ด วันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน เฮ้ยลืมอ่ะ ทำไมถึงใส่แขนยาวใช่ไหม อืม แป๊บหนึ่งนะ กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวันนี้วันแรกเลย คลิปนี้พิมก็แอบเขินนะ แต่ว่าจะให้ดู before แล้วกันนะคะ คือพิมรู้สึกว่าเอาจริงๆมันก็มีปัญหาแบบมีปัญหาตุ่มหนังไก่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความแบบขาวเนี่ยมันก็ยังขาวไม่เท่าแขนพิมพ์เห็นปะเออแต่เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันนะคะว่า product เขาจะช่วยได้มากแค่ไหนสองค่ะ ฮัลโหลตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วหลังจากที่พิมมาทารักแร้ติดต่อกันนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าเออพิมรู้สึกยังไงผลลัพธ์ที่ผ่านมาเนี่ยแค่เจ็ดวันเนี่ยจะแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะจริงๆพิมไม่ได้ทาแค่ที่รักแร้นะเวลาพิมแบบทารักแร้เสร็จอะคือพิมก็ทาข้อศอกต่ออะไรอย่างงี้ด้วยนะคือเขาอะทาได้ทุกที่ที่แบบดำที่คล้ำเลยนะคะข้อศอกก็ได้ที่ตาตุ่มที่ก้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่แบบสัมผัสได้ชัดๆเลยดีกว่ามันคือความชุ่มชื้นของรักแร้ทาเสร็จอะพิมจะรู้สึกว่าเขาชุ่มชื้นช่วยบำรุงรักแร้พิมนะคะแต่ว่าเขาแห้งเร็วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชอบคือแบบเหมือนทาไปเสร็จอะมันก็จะไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะนะทาเสร็จปั๊บพิมก็แบบออกจากบ้านได้เลยพิมทาทุกเช้ากับทุกเย็นเลยนะคะก็คือตอนเช้าก่อนออกจากบ้านแล้วก็ตอนเย็นอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยก็เหมือนทาให้บำรุงแล้วก็นอนไปเลย แล้วก็เรื่องเหงื่อนะคะคือปกติพิมก็เป็นคนที่เออก็มีเหงื่อเนาะแล้วถ้าวันไหนที่พิมไม่ทาอะไรเลยอะตอนประมาณแบบกลางวันตอนบ่ายๆอะมันก็จะเริ่มแบบมีเหงื่อตรงรักแร้ทำให้บางครั้งเริ่มมีกลิ่นใช่ไหมพอพิมได้ทาครีมอะพิมรู้สึกว่าเขาอะช่วยเรื่องลดเหงื่อไปได้นะคะมันทำให้เราอะแบบลดกลิ่นตรงรักแร้แล้วก็ลดกลิ่นตัวไปได้นะพอพิมทาตอนเช้าเสร็จอะชีวิตรักแร้พิมก็จะแบบดีมากเลยนะคะวันไหนที่มี activity outdoor อะไรเงี้ยไปไปทำแบบ activity เยอะๆตอนช่วงบ่ายๆพิมก็จะใช้ทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็ซับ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 แล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งทับมันก็จะช่วยคุมเหงื่อไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะเรื่องต่อไปนะคะเพื่อนๆน่าจะสนใจก็คือเรื่องความเนียนความขาวความใสของรักแร้แบบเขาช่วยได้จริงไหมอันนี้เป็นผลลัพธ์หลังจากที่พิมพ์ได้ทาติดต่อกันมาเจ็ดวันเช้าเย็นนะคะพิมรู้สึกว่าเรื่องความขาวความใสอะตอนนี้มันอาจจะยังเห็นได้ไม่ชัดมากแต่คือเขาอะเคลมมาเรื่องนี้ไงก็เลยคิดว่าถ้าทาต่อกันไปอีกสักระยะหนึ่งอะมันน่าจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่านี้นะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่พิมรู้สึกได้อะพิมรู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องตุ่มหนังไก่พิมรู้สึกว่าตุ่มหนังไก่ที่รักแร้ของพิมอะมันดูตื้นขึ้นอืมถ้าในนี้ไม่ชัดเดี๋ยวพิมจะแปะภาพปังๆ before after ไว้ให้ละกันเพราะว่ามันจะเห็นได้ชัดค่อนข้างชัดเลยนะว่าหนังไก่อะดูเนียนขึ้นนะคะดูแบบดูดีขึ้น รวมๆแล้วอะพิมก็รู้สึกว่าเออพิมโอเคมากนะแล้วพิมก็ชอบนะคะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเวลาที่ได้ทาน้องที่รักแร้ถ้าใครที่อยากไปลองตามพิมนะสามารถสั่งซื้อได้ที่กังนัมคลินิกทุกสาขาเลยนะคะก็เข้าไปที่สาขาแล้วก็เนี่ยอะแคปแล้วก็ไปถามพี่ๆพนักงานได้เลย ไลน์ แอดก็ได้นะคะแอดกังนัมคอสเมติกเดี๋ยวพิมจะขึ้นไว้ให้ละกันเนาะใน Shopee ก็มีนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้น detail เอาไว้ให้ละกันพิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พิมพ์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย